เพื่อนๆ เอ้ย เจ้าเห็นไหม พี่สายไม่ได้ขึ้นมา สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีค่ะ
เราไปไหนกันวันนี้
ไปเดิน
ไปเดินนะ เจอเห็ดก็เอาได้ เอาเห็ด
หาเห็ดด้วยนั่นแหละจ้ะ ถ้าเจอก็ดี ถ้าไม่เจอก็ถือว่าออกกำลังกายเนาะ
ได้อะไรเอาหมดจ้ะ อะไรที่กินได้อะทุกคน แต่ว่าอากาศนี่จะบอกไว้เลยว่า
ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่นะ
ฝนตก
ฝนมันรินนะ
ฝนปรอยๆ โอ้ มีคนเดินอยู่ข้างหน้าเรา
ก็เดินคือเก่าจ้ะ
แต่ที่นี่เนาะ ฝนจะตก ถึงฝนจะตก พายุจะแรงก็พากันเดินนะ คนที่นี่เขาไม่ค่อยแบบว่าสนใจกับดินฟ้าอากาศเท่าไหร่จ้ะ
แต่สนใจเขาสิบ่ได้ออกนะ มันตกซุมื้อ
ใช่ ใช่จริงๆ
น้อยนักที่จะแดด
จะใช่ นั่นแหละ
ดีๆ อะ
ฝนตก ฝนตกเขาก็พากันเดินจ้ะ มันเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่ ถามว่าเขากลัวไม่สบายไหม เขาก็ ถ้ากลัวก็คงจะ
บ่ได้ออกบ้านนะ
ใช่ ถ้ากลัวก็คงจะไม่ได้ออกนอกบ้านจ้ะ ก็จ้ะทุกคน นู่น คนเขาก็เดินกับลูกเขาทุกคน
ข้างหน้า
เออ มีอีกจ้ะ ไปทางนี้ที่ว่ามีเห็ดไหม อ่ะ ทุกที่ ถือออกกำลังกายด้วยทุกคน ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะพี่นะ ออกกำลังกาย เน้นออกกำลังกาย เดินคุยกันอย่างเงี้ย นี่ทุกคนเห็ด โอ้ย เห็นไหมเนี่ย จะถ่ายให้ดู อุ้ย พี่ ตำแยก็มี นี่เห็ด เห็ดค่ะ เห็ด เห็ดหูหนู อันนี้กำลังแห้ง อุ้ย ตำแยน่ะ นี่ เห็ดหูหนูจ้ะทุกคน
ตำแย
ตำแย ทุกคน เห็ด เห็ด นี่ นี่ เห็ดหูหนู ทำความสะอาด ช่วงนี้มันกึ่งแห้งหมดแล้วพี่เนาะ เห็ดก็แห้งอย่างเงี้ยทุกคน นี่ นี่ แห้งอย่างเงี้ยจ้ะ คือจะไม่อมน้ำแล้วอะ คือเอาไปผึ่งแป๊บเดียวก็แห้งเลยอะ
ช่วงนี้เห็ดหูหนูก็จะแห้งอย่างนี้แล้วจ้ะทุกคนนะ เอาไปตากแป๊บเดียวก็แห้งจ้ะ เขาจะไม่อมน้ำเหมือนเมื่อก่อนแล้วจ้ะทุกคน เพราะช่วงนี้มันแบบว่าอากาศมันอุ่นขึ้นจ้ะ นิดหน่อย ไม่ได้อุ่นขึ้นมากนะมันนะ อุ่นมานิดนึง วันนี้พวกจอยกับพี่สายก็เดินไกลกันพอสมควรจ้ะ นี่ถึงถนนใหญ่ละ ถ้าเดินไปเรื่อยๆ ก็ไปถึงบ้านจอยจ้ะนะ อันนี้มาครึ่งทางที่จะไปบ้านจอยแล้วจ้ะทุกคน พวกจอยกับพี่สายก็เดินอย่างเงี้ยจ้ะนะ วันไหนจอยไม่ไปทำงาน พวกจอยก็จะเดินอย่างเงี้ยจ้ะ เดินออกกำลังกาย เดินหาผักป่า เดินหาเห็ด คือจอยกับพี่สายชอบเดินกันจ้ะทุกคน นี่เห็ดเพื่อนๆ เอ้ย กำลังแห้งจ้ะเนี่ย เอาไปตากแป๊บเดียวก็ได้กินจ้ะ วันนี้จอยก็พากย์เอาตามเคยจ้ะ ลมแรงแรงทุกคนเอ้ย เพราะว่าฝนตกจ้ะทุกคน ฝนตกฝนโปรยจ้ะทางนี้ อากาศก็แบบ ถ้าฝนไม่ตกลมไม่มีลมก็จะไม่หนาวอะจ้ะ อันนี้มันหนาวเพราะว่าไอ้นี่จ้ะทุกคน เพราะว่าลมเนาะ ลมแล้วฝนตก นี่จ้ะ เขากำลังแห้งเพื่อนๆ จอยก็จะเก็บ แล้วเอาให้พี่ทรายเอากลับไปเมืองไทยจ้ะ เอาไปฝากน้องๆ พี่ทรายนั่นแหละจ้ะทุกคน นี่จ้ะ มันขึ้นตามขอนไม้ที่ตายแล้ว แล้วก็ขึ้นตามขอนไม้ที่แบบกึ่งเป็นกึ่งตายอะจ้ะทุกคน มันขึ้นเยอะ เห็ดหูหนูนี่คือเขาไม่ได้อนุรักษ์กันจ้ะ เพราะว่ามันเยอะจ้ะ เยอะจนแบบเก็บไม่หวาดไม่ไหวอะทุกคน เนี่ยจ้ะ งามๆ เลยเพื่อนๆ ส่วนใหญ่น้องๆ คนไทยที่จอยรู้จักเขาจะชอบเก็บประมาณอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน เพราะว่าไม่ต้องใช้เวลาในการตากนานจ้ะทุกคน ตากแป๊บเดียวก็แห้ง ยามที่เราจะมานำมาทำอาหาร เราก็นำมาล้างดีๆ จ้ะ เอามาแช่น้ำร้อนนะจ๊ะนะ ต้มน้ำร้อนๆ แล้วก็แช่ แล้วก็ล้างดีๆ จ้ะนะ มันก็ทานได้ปกตินะจ๊ะ เห็ดเนาะ ฝรั่งเขาก็ทานกันนะเพื่อนๆ นะ ฝรั่งบางคนจ้ะที่ทานเห็ดป่าจ้ะ บางคนก็ไม่ทาน บางคนก็ทาน ก็เหมือนคนไทยบ้านเรานั่นแหละจ้ะ บางคนก็ทานเห็ดป่า บางคนก็ทานผักป่า บางคนก็ไม่ทานเนาะเพื่อนๆ เนาะ
เห็นไหมล่ะ จักรยานก็ขับผ่านไป ถีบผ่านไปเนี่ย อย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ยจ้ะ ช่วงนี้มันจะอย่างนี้แหละทุกคน จะแห้ง ไม่ต้องไปเสียเวลาตากอีก นี่ อย่างเงี้ย เอาไปแช่น้ำมันก็จะพองตัวนะเพื่อนๆ นะ พองตัว มันก็จะดอกใหญ่จ้ะ นี่ อย่างนี้จ้ะทุกคน นี่ มันแห้งอะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ โอ้ย คักขนาด นี่ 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 มันไม่สดเด้อเพื่อนๆ เด้อ มันแห้งละ ไม่ต้องไปเสียเวลาตากจ้ะ เนี่ย สายเขาก็พาเพื่อนๆ ดูดอกไม้อยู่นู่นจ้ะ นะ ถ่ายดอกไม้ จอยก็ถ่ายเห็ดจ้ะ ถ่ายในการเก็บเห็ด นี่ อันนี้ก็ไม่เอา ดอกใหญ่ๆ กำลังแห้งนี่ ทุกคนนี่ นี่ นี่ งามเนาะ นี่ทุกคน นี่ทุกคนตลอดคลิปอะเพื่อนๆ เอ้ย ไม่รู้จะพูดคำไหน นี่ อย่างนี้ จะกินก็ไปทำความสะอาดเอาจ้ะ นี่ นี่ โอ้นะ อะไรเกาะหัวฉันละทีเนี้ย ทรงผมฉันก็กระเจิงแน่ๆ ทีนี้ เอ้ย เกาะหัวอีก ไม้ก็ นี่ ทะเลาะกับไม้ละทีนี้ทุกคน นี่ โอ้ เริ่มได้เยอะละ เริ่มได้เยอะละ ทุกคนจ๋า เนี่ย เห็นไหม แดงๆ ครึ่งมึงทีนี้ นี่ไง นี่ อันนี้จะแห้งอยู่ บนต้นนี่จะแห้ง นี่ อย่างเงี้ย พวกอยู่บนต้นจะแห้งกว่าอยู่ข้างล่างจ้ะ นี่ ข้างล่าง ข้างล่างเขายังจะได้น้ำ มันก็จะสดจ้ะ อันนี้จอยไม่เอาไป มันเน่า นางขึ้นไปทำมิวสิกวิดีโออยู่ข้างบนนู่นละ ไปถ่ายทำบนสะพาน จอยก็อยู่ข้างล่างนี่หาเก็บเห็ดอะ <laughs> ต่างคนต่างแยกย้ายกันถ่ายทำทุกคนเอ้ย นี่ <laughs> ไม่สนใจอะนาง นางไปถ่ายวิวธรรมชาติ จอยก็จัดการพวกเห็ด พวกของที่กินได้จ้ะ ถ่ายพวกของที่กินได้นะ ให้พี่ตายขึ้นไปข้างบนนั่นแหละ เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย มาตรงเนี้ย เก็บไม่หมด นี่ เก็บไม่หมด เก็บใหม่ นี่ ได้เยอะอยู่นะ นี่ ได้เยอะอยู่ อย่างนี้แหละ มันไม่หนักดีทุกคน มันแห้งแล้ว มันไม่อมน้ำ มันไม่หนักดี อู้หู นั่นตรงนั้นงาม เดี๋ยวเข้าไปเก็บตรงนั้นก่อน ปีนขึ้นมา ตะเกียกตะกาย ทุ่มเทให้เธอทุกอย่าง ถึงรักของเราจืดจาง เส้นบางๆ ที่กลางหัวใจ เออ นะ จบเพลง <laughs> จบเพลงละ นึกอยากจะจบก็จบง่ายๆ เพื่อนๆ ร้องต่อไปไม่เป็น นี่ไง ปาดติโธ่ เต็มมือเลย เป็นกอบเป็นกำ หลง จอย จอย อยู่ตรงไหนนี่ ถึงบอก พี่ทรายก็ <laughs> ถ่ายวิดีโอ ตะโกนหากันกรีดกราดกรีดกราดนะ <laughs> กลิ้งลงตกเขาอีก ไปไปไป คนหนึ่งหาเห็ด คนหนึ่งไปถ่ายวิวธรรมชาตินะ จอยอยู่ตรงไหนนี่ ถึงว่า ตรงนี้แหละเจ๊ กำลังหาเห็ดไปให้น้องเจ้ากินอยู่ จอยกำลังหาเห็ด เจ้าเดินไปก่อนเลย <laughs> ไล่พี่สายเดินไปก่อน อยู่ตรงไหนนี่ นางวะ นางไปละ นางไปละ มันน่าจะมีอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่มี ข้างหลังนี่คือสนามฟุตบอลนะเพื่อนๆนะ ของลีด สนามซ้อมอะจ้ะนะ หรือของวาตาบี้นี่แหละ จอยคิดว่าของลีดนะ แอนดี้บอกว่าเป็นของลีด ของลีด ถ้าจำไม่ผิด นี่ทุกคน กำลังแห้ง เก็บจ้ะ เอ้ย นู่นนะเขาอะ อยู่ในป่านะดงหนามด้วย นี่ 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 มันแห้งคักอะ ดู นู่น ไม่หนักด้วย <laughs> เก็บ คนนี้ก็ถ่ายคลิปวิวธรรมชาติ คนนี้ก็คลิปทำมาหากินเพื่อนๆ นี่ <laughs> เก็บใส่สิ
พุ่น กระเป๋าไงกับวันกระเป๋าโดเรมอน
<laughs> ยิ่งกว่าโดเรมอนอีกด้วย
เออ
นู่นน่ะ นู่น เออ นู่นน่ะ
ป๊าด ไม่ บ่ธรรมดาตัวนั้นดิ
อันนี้ไว้เช็ดกล้อง มัว นี่ เออ ธรรมดาด้วยดิ แห้งนะ ถ้ายังสดๆ นะพี่หนักมากเลย
แม่น
อันนี้แห้งแล้วนี่ นี่
ขนาดแห้ง แห้งแล้วเนี่ยนี่ เออ
แห้งแล้วเนี่ย ทุกคนดู งานได้เยอะอยู่
เออ ได้เยอะอยู่
เพื่อนๆ เอ้ย เจ้าเห็นไหม พี่สายไม่ได้ขึ้นมา <laughs> พี่สาย นู่น เต็มเลยทุกคน นี่ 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 อันนี้สดอยู่จ้ะ เห็นไหมนี่ โอ้โห เจ๊สาย เจ้าเสียดายมากเลย มุมนี้ เฮ้ย อันนี้สด เดี๋ยวจะถ่ายอันแห้ง ค่อยๆ แห้งไปนะจ๊ะทุกคน นี่ ยังกับว่าหอยแครงเกาะกับโขดหินนะเจ๊ เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดจ้ะ นู่น โอ้ย เสื้อฉันทีเนี้ย อื้อด้วย เอา นี่ นี่ มุมข้างบนนั่นจอยจะเอาให้ได้จ้ะ นู่น นี่ทุกคน โอ้ย ฝนก็ตก โอ้ย ฝนก็ตก โอ้ my god นู่น ข้างบน ทุกคน เข้ามาก็รีบเก็บหน่อยเด้อ ฝนตก มันแฉะๆ ไงไม่รู้พี่ อันเนี้ย ในเนี้ย อันนี้มันแฉะ เพื่อนๆ ไม่เอา ทิ้ง นู่น นู่นก็ใช่ เห็นไหมนะ แดงโล่อยู่เนี่ย เอาแต่อันไหนที่แบบไม่เน่าดีกว่า นี่ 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 อันนั้นเน่า อย่างตรงนั้นเน่า นี่ พอให้ได้เก็บอยู่ ไม่มากก็น้อย แต่อันไหนที่แบบว่ามันแฉะ ฝนตกลงหนักได้อันเดียวอะ นี่ นี่ อันนี้ดีกว่า อันแห้งดีกว่า นี่ ทุกคน คนถือถุงให้ ไม่ได้เอาถุงขึ้นไปเมื่อกี้ นู่นน่ะ เออ <laughs> ยิ้มอีก เนี่ย ทั้งเศษหญ้าด้วย เห็ด
เก็บออกเอา
อันนี้มันรู้สึกมันเน่าเนาะ ไม่เอาดีกว่า มันชุ่ม
เออ ปกติมันจะแห้งแล้วถ้าเป็นตอนนี้
เออ นี่
ต้องแบบแห้ง
เอาแบบแห้ง อันนี้ นี่ แต่เพื่อน เราจะได้ มุดเข้ามาในป่านี่ ขี้เกียจขึ้นไปข้างบนนู้น นี่ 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 อันนี้ใหญ่อยู่ โอเคอยู่ อย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ย เห็ดแดงๆ เต็มอยู่จ้ะ จอยเห็นฝรั่งเขาโพสต์ในกลุ่ม เขาเก็บเอาไปผัดกับผักป่าอยู่ แต่จอยไม่กล้ากินหรอกทุกคน เห็ดแดงๆ น่ะ ให้เขาฝรั่งเขากินไปเถอะ จอยกินแต่เห็ดที่ว่าจอยอยากกินพอ เช่นเห็ดผึ้งหวาน เห็ดหูหนูอะไรอย่างเงี้ย เห็ดที่ว่าเราเคยกินบ่อยๆ อ่ะ ไอเห็ดแบบอย่างนั้นน่ะ ไม่เอาไปกินหรอก เสียงนกร้องได้ยินไหม ทางเดิน จักรยาน คนถีบจักรยาน คนพาหมาเดินเยอะจ้ะทุกคน ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สมัยก่อนจอยก็เดินจากหมู่บ้านจอยมาบ้านพี่สายก็มาทางนี้แหละ เดินกับเพื่อนสองคนสมัยก่อน ใช่ เนี่ยถ้าจอยเดินเดินเดินไปป่านนี้ก็ถึงบ้านจอยแล้วนั่นน่ะ เออ ใช่ เดินไปเรื่อยๆ ถึงบ้านเราแล้ว เห็ดหูหนูน่ะเห็นไหมน่ะ อุ้ยน่ะ เห็นไหมน่ะ มันปีนขึ้นไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆ มันสูง ปีนขึ้นได้ยังไงอะน่ะ
สวยนะตัวนั้นน่ะ
นี่เห็ดหูหนูเนี่ย นี่ เห็ดหูหนู